สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ แก๊งคุงมาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ยังอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเหมือนเดิมนะครับจังหวัดบ้านเกิดของผมเองเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอหนองแสงนะครับจังหวัดอุดรธานี นี่เลยครับ ผมอยู่ที่จิบแฟแลภู Camping นะครับ
บรรยากาศดีมากนะครับผม
สำหรับจิบแฟแลภู Camping นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านทับกุงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะครับผม อยู่ใกล้ๆกับวัดถ้ำสหายนะครับ อันนี้ผมจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับตอนนี้หิวข้าวมากๆนะครับผมเดี๋ยวดูบรรยากาศแป๊บหนึ่งนะแล้วเราไปกินข้าวกันนะครับ
นี่นะครับ อัตลักษณ์วิถีอีสานลูกอีสานจิบกาแฟแลภูนะครับผม มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆนะครับ พอเรามาถึงนะครับเราก็จัดการแลกคูปองเลยนะครับคูปองเงินสดเนาะใช้ในการซื้อสินค้าข้างในนะครับจะเป็นกับข้าวเป็นกาแฟนะครับผม นะครับเขาจะมีคูปองให้เนาะถ้าเหลือเราก็แลกเงินคืนนะครับ นี่เลยเอ็มจะเอาอาหารจานเดียวหรือว่าจะเอาอย่าง อาหารจานเดียวเนาะ พี่มีทะเลไหม
มีครับมีกุ้งมี
เดี๋ยวผม โอเค เอ็มเอาอย่าง อ่ะมาจดเลยนี่ แค่เอากับข้าวทะเลเนาะ สร้างกันเลย อุ้ยอันนี้ของชอบเลย หมูกระจง อันนี้ด้วย เอาเขาก็ต้องกินหรอกเนาะส้มตำ ญาติเจ็บท้อง นี่คืออาหารของเรานะครับ กะเพราทะเลนะครับผม อันนี้อะไรโอ
ผัดมาม่า
นี่คือผัดมาม่านะครับดู บรรยากาศดีมากนะครับผม
แมงวัน
และนี่คือยำรวมนะครับ โอ้ย
หลังจากที่อิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สั่งช็อกโกแลตปั่นอีกแล้วนะครับ เหมือนทุกๆคลิปเลยนะครับ <laughs> เพราะผมกินกาแฟไม่ได้นะครับผม ไปเดินเล่นดูบรรยากาศรอบๆร้านกันนะครับ ตอนนี้เวลา 16:40 น.นะครับ อากาศก็คือแดดเปรี้ยงเลยนะครับ แต่ว่าลมแรงมากๆเลยนะครับ ยังไงก็อาจจะมีเสียงลมเข้านิดนึงนะครับ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ที่นี่นะบอกได้คำเดียวเลย ที่ถ่ายรูปเยอะมากๆ วิวก็สวยสุดๆนะครับ ฉากหลังเป็นภูเขานะครับ สมกับชื่อของที่นี่เลยนะครับ จิบกาแฟแลภู โอ้โห มันใช่มากๆ มุมนี้ผมชอบมากเลย มุมนี้น่ารักดี จิบแฟบริการเนี่ยครับ เขาทำดีมันเป็นปั๊มหลอดเนาะ ปั๊มสมัยก่อนนะครับ สำหรับมุมนี้เนาะจิบแฟแลภูบาร์เบอร์นะครับ มุมนี้ก็น่ารักสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะ บอกได้คำเดียวเลยว่าต้องมาที่นี่ มุมถ่ายรูปโคตรโคตรเยอะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะครับ ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแก๊งคงสตอรี่กันด้วยนะครับ
พอแล้ว
มันมีหมวกด้วยนะ
บ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้อง กระโดด กระโดด หมดแล้ว เดี๋ยว
แสงมันสวยดี
อุ้ย <laughs> มันมีลูก